สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็เราพักความเครียดวันหนึ่ง ผมจะพาท่านมาดูวิธีการดูแลรักษา และก็เก็บเครื่องประดับ ซุมื้อนี้เฮาก็ต้องปฏิเสธบ่ได้ครับว่าแก้วแหวนเงินทองนี่บ่ว่าสิเป็นสร้อยแหวนสร้อยแขนนะครับ พวกเฮาก็ใส่เพื่อเป็นการโชว์นะครับ หมู่โชว์พวกในงานพิธีต่างๆนะครับ ถึงขนาดว่าผู้ลางคนเนี่ยนะครับบ่มีเงินซื้อทองแท้ กลับไปหาซื้อทองปลอมมาใส่พุ่นเลยครับ <laughs> เพราะว่าสังคมสมัยซุมื้อนี่มันเป็นสังคมที่เฮาเบิ่งกันที่การแต่งตัวภายนอกครับ เสื้อผ้าก็ต้องใส่แบรนด์เนมดีๆบ่คือของผมเลย ผมนี่บ่ได้ซื้อเสื้อผ้าโดนแล้วเด้ เสื้อผ้าที่ผมใส่ซุมื้อนี่เป็นเสื้อผ้าที่ถ่ายทอดมาจากพ่อ หลังจากพ่อเพิ่นเสียชีวิตแล้ว ผมก็เลยขอเพิ่นไว้นะครับบ่ให้เพิ่นเอาไปเผานำพ่อ ผมก็ใส่มาตั้งได้เกือบ 5 ปีเลยแต่พ่อตายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสร้อยพวกแหวนพวกหยังจั่งซี้ ผมก็บ่ค่อยได้ใส่นะครับ แต่ว่าก็มีบางคนที่มักใส่มักซื้อ บัดนี้ผู้ลางคนก็ซื้อทองชุบมาใส่นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็เดือนหนึ่งชุบเทื่อหนึ่ง <laughs> แต่ผมนี่ผมมีแหวนทองเหลืองครับนี่สังเกตผมว่านี่มันเสามันดำดำดำแหวนทองเหลือง อันนี้คือแหวนพระพิฆเนศนะครับ รู้สึกว่าสิเหลือวงเดียวนี่แหละนะครับ มีพระเพิ่นเอาให้ พระผู้นี้เราเคยเป็นตลกหมอลำเพิ่นมาอยู่กับผมนะครับ แล้วบัดนี้สมัยโบราณนี่เวลาเฮาสิใส่เวลาเฮาสิเอามาใส่นี่เวลาเฮาเก็บไว้นี่มันสิดำครับเห็นบ่มันดำมันขึ้นสนิมนะครับมันขึ้นราเขียวนี่เห็นบ่ขึ้นราเขียวนี่มันราเขียวครับบัดนี้ก่อนสิเอามาใส่ก็ต้องหาใบมะขามอ่อนครับ มาถูถูอยู่หั่นแหละครับ ถูจนมันเหลี่ยมพุ่นล่ะเพราะมันเป็นทองเหลืองคันเป็นทองเหลืองในเวลาเฮาถูเลยมันก็สิเหลี่ยมคือทองคำแท้เนี่ยแต่ว่าบัดนี้ผมไปมีวิธีหนึ่งที่ผมไปได้มาเห็นก็คือวิธีการที่บ่ต้องใส่ใบมะขามอ่อนบ่ต้องใส่ส้มมาถูครับง่ายๆครับ วิธีก็คือเฮามีแก้วใบหนึ่งนี่ครับแก้ว แก้วหนึ่งใบ นะครับวิธีการ เฮ็ดให้ แหวนเฮ็ดให้สร้อยมันแวววาว นะครับอันนี้ผมหมายถึงของปลอมเลยครับผมหมายถึง ทองเหลือง เอาก็ใส่น้ำไปหน่อยนึงใส่น้ำแล้วใส่น้ำขนาดนี้นะปั๊บสักนิดครับ เบิ่งไว้เด้อผู้ใดมักใส่ของปลอม <laughs> ผมนี่ใส่ของปลอมมาดูครับสมัยเป็นบ่าวเนี่ยหาตัวผู้สาว สมัยไปอยู่หมู่บ้านฟ้าข้าม ยุ่งเทียบเนี่ย นะครับบ่มีเงินซื้อทองแท้ครับ ก็มักผู้สาวร้านอาหาร ก็ไปหาซื้อทองชุบครับมาใส่ ทองชุบมันถือได้เสียละ300-400 กะว่าใส่เข้าไปอย่างน้อยนึงกะว่ามันพอสีดำอย่างน้อยก็เข้าไปร้านชุบครับเข้าไปชุบ ที่แถวสะพานกล้วยนี่มันสิมีร้านชุบทองเลยบ่เป็นร้านหรอกครับมันสิเป็นเขาที่ตั้งแผงสมัยโบราณตะกี้ นะครับสมัยปีพ.ศ. 2524 25สมัยตะกี้แถวสะพานควายบ่อนเจริญปานใดเขาสิมี ในห้อยทองชุบทองเคิน นะครับ ไปตั้ง แผงเป็นซ้ายอยู่ เข้าไปก็เลี้ยวหน้ามองหลังเลี้ยวซ้ายแลขวาขันกาว่าบ่มีผู้เป็นตาอยากอายเนี่ยแหละก็เข้าไปนั่งเปาะลงมาให้เขาชุบทองให้ออกมาก็เหลืองอลามอยู่คือเก่าอ้าว ใส่น้ำแล้วกันนี่ครับผงชูรสครับนี่ผงชูรสผงชูรส ผงชูรสประมาณ1ช้อนนี่ ทำนี่แหละครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในน้ำนี่ครับเนี่ย ตีน้ำให้มันสะอาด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 ครับ แล้วก็คนให้ผงชูรสกับน้ำมันละลาย พี่น้องถ้าเบิ่งได้ในแหวนนี่ นี่แหวนทองเหลืองนี่ครับที่มัน มันคือดำแต่ว่า เศร้าๆนี่ มันสีดำครับนี่ ทิ่มลงไป ป้อนลงไป นี่ครับเอาลงไป ประมาณสัก5 นาที6 นาที ครับไปจังหน่อยหนึ่งเอา ในขณะที่เขากำลัง แช่แหวนทองเหลืองนี่เขาก็ หาบักสมบักแซวมากินกัน เคยเห็นบ่มานะเคยเห็นเขาเจ้าเห็นบ่สิ
บ่ครับผม
บ่เคยเห็นบ่
ครับ
จื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อ นี่เห็นบ่มันเริ่มใส่ได้เห็นบ่ล่ะ
เอาผงชูรสใส่นะ
ผงชูรสใส่นี่เอาน้ำใส่ผงชูรสใส่นี่
จักช้อนครับผงชูรส
ใส่ซ้อนหนึงนี่ซ้อนนี่ล่ะซ้อนนี่
โอ้
ผงชูรสบ่แพงดอกซุมื้อนี่ นะครับใส่ซ้อนนึงนี่เห็นบ่ถ้าเบิ่งเลยครับว่าแหวนดำๆเหมือนกันนี่แหวนมันดำๆถูกไหมประมาณจัก5 นาที สาระดีๆนะครับ คันพี่น้องเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูที่ช่องศรีสวัสดิ์ TV นะครับกับพยายามที่สิหาสาระดีมื้อนี้บอกแฟนคลับสำหรับผู้ที่ มักใส่ทอง นะครับ มักใส่ทองปลอมทองชุบ นะครับ คือ บ่จำเป็นต้องไปใส่ของแถมมันอันตรายซุมื้อนี้ การใช้ทองซุมื้อนี้มันบ่แม่นว่า ปลอดภัยปานใดเด้ครับ มันบ่แม่นปลอดภัยปานใดเพราะว่า โจรผู้ร้ายมันหลายบ้านเฮาซุมื้อนี้ อย่าว่าตั้งแต่พวกเฮาใส่ทองไปที่เปลี่ยวๆเลยครับ พี่น้องได้ยินข่าวบ่ ขนาดอยู่ในร้านทอง นะครับอยู่ในร้านทองคักๆก็ยัง ถูก ผู้ร้ายเขาไปปล้นนะครับถูกโจรผู้ร้ายเขาไปปล้นเอาร้านทอง นะปล้นเอาทองอยู่ร้านทอง แล้วก็ร้านทองซุมื้อนี่ก็ไว้ใจบ่ใครได้เด้ พี่น้องได้ฟังข่าวบ่บาง 2-3 มื้อหั่น มีคนเอา ทองไปขายบ่แม่นไปขายดอกครับไปจำ เอาทองไปฝากไปขายฝาก พอเอาทองไปขายฝากแล้วก็15มื้อก็ไปไถ่มาครับ15มื้อไปไถ่มา จากนั้นเทื่อที่สอง ประมาณอีกเดือนหนึ่งเราก็ เอาไปขายฝากอีกเทื่อนึง พอเราเอาไปขายฝากบัดนี้เราก็คิดว่าเราสิบ่ไถ่คืนดอกเพราะว่าเราคิดว่า เรา มีปัญหาในการเงินเราก็เลยไป บอกร้านทองว่าขอแบ่งทองขาย นะครับ โดยที่ว่าทอง2 สลึงนี่ให้ร้านทอง เอาทองสลึงหนึ่งมาให้เล่า นะครับ และร้านเขาเอาทอง50 ตังค์ไป จากนั้นร้านก็ตรวจสอบทองกับทองเส้นเก่าหั่นล่ะครับที่เราเอาไปขายฝาก นะครับ อยู่มา15มื้อ ร้านทองโทรมาหาเรา ว่าทองคำที่เราเอาไป แลกเปลี่ยนอยู่ในร้านเป็นทองปลอม นะครับนี่ครับ เขาก็เลยเป็นปมปริศนาว่าระหว่างร้านทองกับผู้ขายนี่จักไผตั๋วไผกันแน่ นี่แหละครับผมจึงคิดว่าทองนี่ ซุมื้อนี่มันบ่ไว้ใจไผครับ ร้านทองก็บ่แน่เด้บางเทื่อร้านทองก็บ่แม่นเจ้าของร้านเป็นผู้มาดูแลร้าน นะครับ บางเทื่อนี่ทาง ลูกน้องก็อาจสิเปลี่ยนทองก็ได้ นะครับ แต่ว่าคันผมว่าคัน สิไปฟันธงว่าผู้ที่เราเอาทองไปฝากนั่นเป็นมิจฉาชีพเอาทองปลอมไปผมว่าบ่แม่นดอก เพราะว่าร้านทองก่อนสิอันนั้นเขาก็ต้องมีการตรวจสอบ อย่างเรียบร้อยเอาเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ระมัดระวังนะครับสำหรับผู้ที่ใส่เพชรใส่ทองซุมื้อนี้ นี่บ่โดนครับเห็นบ่ออกมาเห็นบ่เหลื่อมเห็นบ่เหลื่อมบ่ จากดำๆจากมีคราบสี เขียวๆล่าเขียวบ่มีเลยเห็นบ่ ใส่ว่ามันทองคำแท้ครับนี่เห็นบ่ นี่ ง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆ นะครับต่อไปนี้พี่น้องบ่ต้องยากครับ กันใส่เพชรใส่ทองใส่เงินก็ได้ครับคันรู้สึกว่ามันเศร้าเฮาก็ใส่ผงชูรสนี่ล่ะ บ่ต้องไปใส่น้ำยาชนิดอื่น เอาเคล็ดลับดีๆบอกพี่น้อง นะครับ ก็เฮาก็เซ็ตจักหน่อยนึง ก็เซ็ต โอ้สิไปว่าทองคำแท้บ่แม่นเด้นี่พุ่นน่ะพระพิฆเนศเหลี่ยมม่องเลย ปัดเลย <laughs> เหลี่ยมปานทองคำครับ อันนี้ เป็นเงินเหรียญ50 สตางค์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้ในด้วยครับ พี่น้องอย่าลืม เป็นคลิปที่มีประโยชน์ สำหรับพี่น้องผู้ที่ มัก ใส่เครื่องประดับบ่ว่าสิเป็นแหวน สร้อย ต่างๆนะครับ